วันนี้ ได้ผ่าน ผ่านมา ได้ ผ่าน ผ่าน ด้านหมาป่าผู้ดุร้าย หมาผู้ดุร้ายแล้ว โอ้มีคนที่สาม อืม โอเค มาอัพ โอเค เราก็ได้ มาทำอัพแบบนี้แล้ว
Mm, bite. Just one morsel.
A bite. A bite. Just one morsel. A bite. Just a bite. Just a bite. Just one morsel.
เสร็จแล้ววันนะ เดี๋ยวอ่านเรื่องราวก่อน เรื่องราวกัดอีกแค่ครั้งเดียว เฟนีเฟนีนั้นเคยเป็นเจ้า ลัทธิแห่งความมืด คนที่บูชาเทพธิดาแห่งความมืดนก นั้นได้กลายเป็นไลแคน เป็นไลแคน ขนาดรูปร่างหมาป่าที่แข็งแกร่ง และว่องไว กว่ามนุษย์หลายเท่าอย่างไรก็ตาม พลังที่แข็งแกร่งมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย สัญชาตญาณของไลแคนนั้นเกินจริงความเป็นมนุษย์ <coughs> และเปลี่ยนหลายหลายคนให้เป็นสัตว์ร้ายเฟรนี ที่ดุร้าย ตั้งใจถอนคำสาปและกัดกินมนุษย์อีกครั้ง หลังจากผ่าน แต่หลังจากผ่านไปหลายปีความพยายาม <coughs> ก็เพียงความว่างเปล่าด่ามนุษย์ มนุษย์ของเขาทิ้งไปนี่เฟนีนั้นเต็มไปด้วยสัญชาตญาณที่หิวโหย และจะฉีกร่างของทุกคนผ่านทางเขา เย้ได้แล้วโอ้โห เรื่องนี้จบแค่นี้เป็นวิดีโอสั้นๆ ชอบมาก